สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมาคำนวณแนวทางนิเคอินะคะเช้าบ่ายวันที่ 29 นะคะทุกคนวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ 29 ธันวาคม 2566 นะคะทุกคนก่อนเราไปคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะทุกคนค่ะเราไปดูวันที่ 28 ก่อนนะคะ พี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะทุกคน วันที่ 28 นะคะ ทุกคนค่ะใจให้เด่นรอบเช้านะคะ 3 และ 2 เด่นรอบบ่าย 8 และ 7 ค่ะทุกคนรอบเช้าบนมา394 ล่าง 30 นะคะทุกคนเด่นมา 3 นะคะทุกคนเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันทุกคนค่ะ3003 รอบบ่ายหลุดพี่น้องบนมาใจให้ 8 และ 7 นะคะบนมา 962 ล่าง 62 นะคะทุกคนมา 2 ของรอบเช้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเลขเด่นประจำวันวันนี้หลุดไหมนะคะทุกคน5 หลุดนะคะทุกคน0มารอบเช้านะคะทุกคนค่ะ ไปค่ะพี่น้องลุ้นต่อวันที่ 29 นะคะทุกคน สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกคนค่ะสูตรนี้คือสูตรจอเด่นวิ่งลูดแยกรอบนะคะทุกคนถ้าไม่ชอบนะคะทุกคนค่ะก็ดูเลขเด่นประจำวันได้เลยนะคะทุกคนใจให้วันละ2ตัวนะคะสามารถใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยในแต่ละวันได้เลยนะคะทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันท้ายคลิปนะคะ แต่ตอนนี้เรามาดูเลขเด่นและการหาความน่าจะเป็นและคู่ตัวเด่นก่อนนะคะทุกคนรอบเช้านะคะวันที่ 29 อยู่ที่ 8 และ 7 พี่น้อง 8 นะคะ 84 83 81 86 89 80 ค่ะทุกคน 7 นะคะ 78 76 71 74 73 70 ค่ะพี่น้อง เล่าบ่ายนะคะเด่นเล่าบ่ายอยู่ที่ 4 และ 3 มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 48 47 41 46 49 42 นะคะพี่น้อง 3 นะคะ 34 38 37 31 36 39เด้อค่ะพี่น้องเด้อประมาณนี้นะคะ ทุกคนชอบก็ตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ทุกคนสถิติมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ8 7 4 3สำหรับคู่ตัวเด่นนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ชอบคู่ไหนอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ แต่ไม่ชอบก็รอดูท้ายคลิปนะคะใจจะให้คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเนาะพี่น้องเนาะวันละ4คู่รอบละ4คู่นะคะ แต่ตอนนี้เรามาดู คู่ตัวเด่นก่อนนะคะ ทุกคนนอกเหนือจากคู่ตัวเด่น นอกเหนือจากคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันก็แล้วทุกคนแล้วแต่ทุกคนจะชอบเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอานะคะ มักตัวใดก็เลือกเอาพี่น้อง เด่นรอบเช้า8และ7เด่นรอบบ่าย4และ3นะคะ เป็น8 4 8 3นะคะ ทุกคน7ก็7 8 7 4 7 3นะคะ4กับ3รอบบ่าย4 8 4 7นะคะ3ก็3 4 3 8 3 7ค่ะทุกคน ถ้าใจพูดเร็วนะคะ ทุกคนค่ะคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะคะ พี่น้องถ้าฟังบ่ทันเด้อค่ะเด้อ ค่ะทุกคนเรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันศุกร์นะคะ ทุกคนอยู่ที่เลข1และเลข6 6นะคะ เบิ้ลประจำวันคือ11และ11ค่ะ พี่น้องบ่มี66เนาะพี่น้อง วันศุกร์11และ66พี่น้องคะจะพูดผิดนะคะ พี่น้องเริ่มแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไม่ใช่วันอาทิตย์นะคะ พี่น้องเริ่มสิลืมแล้วนะ <laughs> มาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนเด่นรอบเช้าอยู่ที่8และ7เด่นประจำวันอยู่ที่1และ6นะคะ ทุกคนเป็น81 86นะคะ ทุกคนไม่ติดคู่ตัวเด่นได้พี่น้องมือเนี่ยค่ะ ทุกคน7นะคะ71 76นะคะ ทุกคน4กับ3รอบบ่ายแล้วก็เลขเด่นประจำวัน1และ6เป็น41 46นะคะ3ค่ะ31 36ค่ะพี่น้อง เป็นยังไงบ้างคะทุกท่านค่ะมีคู่ไหนที่ชอบหรือเปล่าพี่น้องมีคู่ที่ชอบไหมนะคะ ชอบก็ตามนะคะ พี่น้องไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ใจก็จะไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ทุกคนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนประมาณปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะค่อยจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนสำหรับ หุ้น ปกตินะคะ ทุกคนแต่หุ้น VIP ใจก็ไม่แน่ใจว่าออกหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขในปีใหม่นะคะ ทุกคนค่ะคิด สมหวังสิ่งคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ พี่น้องค่ะคิด เงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง คิดถูกหวยก็ขอให้ถูกหวยนะคะ ทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ปีใหม่นะคะ ทุกคนขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโชคโชคมันหมานสุขุสุขคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ